สีสุวรรณเจอคนจริงทนายอานันชัยขุดไม่ยังไม่ถึงปีร้องเรียนเป็นร้อยทนายอานันชัยชัยเดชนะครับทนายกระดูกเหล็กครับได้ออกมาเผยแพร่โพสต์นะครับผ่านทาง f c e e o o o นะครับเป็นโพสต์ที่ออกมาขุดนะครับเรื่องของนายสีสุวรรณจัญยานะฮะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยและพบว่าไม่ถึงปีเนี่ยนายสีสุวรรณนะครับได้ร้องเรียนไปแล้วนะครับ100เรื่อง โดยนายอนันชัยนะครับได้ระบุข้อความเอาไว้อย่างนี้ฮะรวมเรื่องร้องเรียนนักร้องวงเล็บเรียนลูกทุ่งเสียงทองศรีสุวรรณจันยาปี2564านะครับจำนวน100เรื่องร้องเรียนนะฮะจากกรณีที่นายศรีสุวรรณจันยานะครับอาชีพนักร้องเรียนลูกทุ่งเสียงทองที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยนะครับได้ร้องเรียนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพักเสรีรวมไทย ประธานกมทปปชนะครับว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงครับซึ่งต่อมานะฮะเมื่อวันที่10กันยายน64พลตำรวจเอกเสรีพิสทจิ์นะครับได้มอบอำนาจให้ผมเป็นทนายความฟ้องร้องดำเนินคดีกับนายศรีสุวรรณจันยาและสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับเป็นจำเลยที่ศาลอาญาคดีหมายเลขดำที่2193/2564นะครับข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายนะครับ10ล้านบาท และมอบหมายให้มีการตรวจสอบวัตถุประสงค์ของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยว่าดําเนินการไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะครับซึ่งตนนะครับได้ตรวจสอบการร้องเรียนของนายศรีสุวรรณทั้งในานามของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยและสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนพบว่านายศรีสุวรรณนะครับได้ยื่นหนังสือร้องเรียนในปีพศ2564ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกันยายน64นะครับถึง100เรื่อง ซึ่งเยอะมากจริงๆถ้าตั้งแต่ปี2,552ถึง2,563จะเยอะขนาดไหนนะครับไม่อยากจะคิดมีคนเดือดร้อนเท่าไหร่ท่านคิดบ้างไหมนะครับอยากถามท่านสีสุวรรณท่านมีอาชีพอะไรกันแน่หรือมีอาชีพนักร้องเรียนทำมาหาก,กินอะไรมีไรายได้จากไหนเลี้ยงชีพตัวเองและครอบครัวผมสงสัยจริงๆตอนนี้ ขาดหลักฐานอีกนิดหน่อยผมจะยื่นหนังสือเพิกถอนสมาคมองค์งคการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยต่อที่บดีกรมการปกครองในฐานะนายทะเบียนสมาคมไม่นานเกินรอครับหลักฐานพร้อมเมื่อไหร่เจอกันที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยผมจะแจ้งให้ทราบคัมมิ่งสูตติดต่อลงโฆษณาได้ที่0880 900 800เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใครกด subscribe กดเลยกดสิคะกดเลยค่ะ